ครับพี่เช็คให้แล้วนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าไม่เป็นอะไรนะ เปิดมาตอนแรกก็ใช้ใช้งานได้ปกติเลยเนาะ นี่สัญญาณ Input เข้า สัญญาณ Input เข้านะครับ ตอนแรกก็ ดังปกติเลย นึกว่าไม่มีปัญหาอะไร เปิดเปิดไปสักแป๊บ เสียงหายไปเลยนะครับ เสียงหายตัดไปเลยไม่มาเลยนะครับ เนี่ยเร่งไม่มาเลย นะครับ ก็เลยยังไม่ได้เช็คอย่างอื่นเลยทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง test ดูก่อนอ่ะเจออาการนี้นะครับ แล้วก็ที่บอกว่าเอ่อ volume effect ที่บอกว่าไปให้ช่างหรือใครซ่อมมาบอกว่า volume มันไม่มีเปลี่ยนเหมือนเดิม ผมคาดว่า volume มันเป็น volume ตัวเดิมอยู่นะ มันยังไม่ได้เปลี่ยนนะ อ่ามี มีแต่ volume ตัวนี้แล้วมีเอฟเฟกมีไฟแป๊บแป๊บแป๊บด้วยแต่ว่า ดูนะครับว่า volume เนี่ยใช้งานได้ปกตินะ พอเราเลื่อนปุ๊บ อ่าถ้าเราเลื่อนปุ๊บถ้าเรายังไม่กดมันจะกลับไปที่เดิม นะ ถ้าเราเลื่อนเลื่อนเลื่อนปุ๊บอ่าเลื่อนปุ๊บ เรากด มันก็จะล็อกอยู่ที่ที่เดิมงั้น volume effect ใช้ใช้งานได้นะ โอเคอยู่นะครับ แล้วก็อาการที่หมุนแล้ว พอหมุนเลื่อนโปรแกรมแล้วไฟปิ๊บๆเงี้ยไอเนี้ยปกติของทุกรุ่นก็เป็นแบบนี้เลย นะครับ มันจะไม่ปกติก็ตรงที่ว่าเนี่ยเราเราเราเปิด on ระดับเนี้ย แล้วเนี่ย sense หมดเลยนะครับ เวลาเราหมุนแล้วอ่ะมันจะดังออกลำโพงเลยปึ๊บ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 เลย ทีนี้ output มันมันตัดไปสิเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเช็คว่ามันมีเสียงช็อตออกหรือเปล่าบอร์ดเอฟเฟกมีปัญหาหรือเปล่านะ แต่ volume ที่แจ้งว่ามีปัญหาเป็นเป็น volume ปกตินะ volume โอเคนะ คิดว่าเป็น volume เดิมมันแหละนะครับ volume volume ใช้งานได้นะครับ เสียงมันออกมาตอนที่เราเช็คตอนแรก แล้วมันก็หายไปเลยทีนี้ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมเช็ครวมๆให้อีกที เดี๋ยวปิดเครื่องไปสักพักลองเปิดใหม่นะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะ
ครับอ่ะตอนนี้ดังแล้วนะตอนนี้เสียงดังแล้วเดี๋ยวรีบถ่ายให้ดูก่อนนะครับ
และที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้ร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันเป็นจุดที่คณะผู้ช่วยทูตทหารยี่สิบสาม
มันดังดังแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม pan ซ้ายนะ
ประเทศเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็สำรวจความเสียหาย
pan ซ้ายซ้ายดังนะครับ
คุณอ้อภัยจิตพานนท์อยู่ในพื้นที่นะครับบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างติดตาม
ขวาขวาดังนะครับแต่เวลามันหายมันหายไปเลยทั้ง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 สองข้างนะ แล้วเมื่อเมื่อสักครู่เสียงมันค่อยๆมาแล้วมาแบบแตกๆนะแห้งๆแตกๆนะ แล้วก็ แล้วก็ดังปกตินะอาการคล้ายๆ
ที่หน่วยงาน
ชุดไฟเลี้ยง output มีปัญหานะครับ ไฟเลี้ยง ไอ ซี output มีปัญหาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ที่จะลงพื้นที่มาตรวจสอบประเมินสถานการณ์ความเสียหายที่ได้รับ
นะครับอยู่ดีๆมันหายไปเลยนะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผม test เอฟเฟกต์ก่อนนี้
ในระหว่างที่มีการปะทะกันในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
นะเอฟเฟกต์ออกอยู่นะครับ
ซึ่งจุดที่เรายืนอยู่คือปั๊มน้ำมันจุดนี้ต้องบอกว่าได้รับความเสียหายอย่างหนักและมีความสูญเสียเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก
เอฟเฟกต์โอเค อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คโดยรวมแล้วผมแจ้งให้อีกทีนะครับ Soundcraft นะครับ รุ่นนี้นะ มาค่อนข้างเยอะนะ ตอนเนี้ย เอ่อ Signature สิบหก นะครับ เอ่ออีกตัวที่ที่เพิ่งซ่อมเสร็จไปก็ Signature สิบหก เหมือนกันนะครับ คนละตัวนะ ตัวนี้เอ่อตัว มาที่หลังนะครับ อาการตัวนี้ ค่อนข้าง ที่จะยากเหมือนกันนะนะครับ เพราะว่า มาเช็คกับเราเนี่ย อาการ กับคนใช้งานเนี่ยมันอาการไม่ไม่ค่อยตรงกัน แต่สิ่งสิ่งผิดปกติที่เราเจอก็คือว่าตอนที่เราเช็คเครื่องนี้ก็คือ เอ่อ เปิดแล้วอยู่ๆเสียงหายไปเลยนะครับ แล้วไม่ไม่ต้องทำอะไรทิ้งไว้สักแป๊บเดี๋ยวเสียงมาเองเสียงจะแบบค่อยๆมานะครับค่อยๆมา มาแบบ เอ่อไม่มีกำลังแล้วก็แบบแตกๆอะไรอย่างเงี้ยลักษณะเหมือนมีอะไรที่มีการช็อตอยู่ พอร้อนปุ๊บอะไหล่ชุดนั้นก็หยุดการทำงานนะครับพอมันหยุดการทำงานพอมันเย็นปุ๊บมันก็กลับมาทำงานขึ้นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่คนใช้งานบอกว่าไอช่อง output เนี่ย รู้สึกว่าเสียงจะ drop เบาไปจากตอนแรกที่เคยใช้งานอยู่ก็คนใช้งานเขาไปใช้แบบนี้เอ่อคนใช้งานเครื่องไปใช้แบบนี้ก็คือไปเอาสองช่องเนี้ยทำสายวายจากสองจากสองเอาเนี่ย นะ เอ็กซ์ แอล อาร์ สองตัวเสียบเนี่ยแล้วอีกอีกฝั่งหนึ่งเป็นเป็นหัวเดียวนะครับ เป็นหนึ่งออกสองนะครับ ไปทำให้เป็นสองแล้วก็ออกไปเป็นหนึ่งนะครับ ไปไปใส่ที่แอมแล้วก็บอกว่าหลังหลังจากนั้นปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนจะมีอาการมีช็อตมีอะไรมีปัญหานะครับโดยปกติมันทำได้นะ ถ้าถ้าถ้าเชื่อมสายแล้วมันไม่ผิดขั้ว ลักษณะที่เป็นเนี่ยมันเหมือนมันเชื่อมสายเชื่อมสายแล้วผิดขั้วสลับขั้วหรือไม่ก็ปลายทางมีไฟรั่วมีมีปัญหาอยู่นะครับปกติมันทำได้แต่ถามว่าควรทำไหมจริงๆจริงๆไม่ควรทำอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องสำหรับรุ่นนี้นะไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ ถ้าเราอยากให้มันเป็น mono อ่ะเรากลัวเสียงมันออกไม่เหมือนกันใช่ไหมมันคิดว่ามันเป็นสเตอร์เงี้ยเลยอยากให้มันเป็น mono นะครับ จับคู่อย่างนี้แล้วอีกฝั่งหนึ่งไปออกเป็นหัวเดียวนะครับไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้เราเสียบเราเสียบอันเนี้ยรูเดียวก็ได้ทำเป็นสายปกติเลย หนึ่งออกหนึ่งปกติเลยเสียบรูไหนก็ได้รูเดียวนะครับ ถ้าอยากให้มันเป็น mono รุ่นเนี้ยมันมีกดให้เป็น mono อยู่แล้วนี่นะครับกดให้เป็น mono เสียงก็มันจะจะออกทั้งหมดเลย เสียงที่เข้ามาเป็นสเตอร์ก็จะออกไปเป็น mono ก็จะออกไม่ต้องกลัวว่าจะมี เสียงอะไรหายไปเครื่องตรงเครื่องดนตรีอะไรหายนะครับ มันสามารถกดตรงนี้ให้เป็น mono ได้เลยนะครับแล้วก็เราก็เลือกใช้ไปเลยข้างข้างเดียวข้างใดข้างหนึ่งนะครับอย่า ไม่จำเป็นจะต้องไปทำสายวายก็ได้นะครับ มันมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันในการทำสายวายนะครับอ่ะ เป็นแบบนี้นะครับลักษณะอาการเสียของเครื่องนี้ที่มานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวกำลังจะเริ่มทำให้ละเดี๋ยวรื้อเครื่องก่อนนะครับ นะครับรื้อฝาหลังมาแล้วนะอ่าเดี๋ยวเช็คตัวนี้ก่อนนะครับ supply โอเคนะ supply ดีเลยนะ supply ดีอะไหล่ดีปกติเลยนะ อะไหล่ไม่มีช้ำเลยนะปกติอะไหล่ชุดนี้จะช้ำนะนะครับ ปัญหาที่ เปิดแล้วเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างเปิดแล้วดับเองเนี่ย ชุดเนี้ยสำคัญเลยนะเช็คชุดนี้ดูนะครับ แต่เครื่องเนี้ยโอเคเลยนะบอร์ด supply ก็ ไม่มีช้ำเลยนะยังใหม่อยู่เลยยังโอเคอยู่เลยนะครับ ก็ พอเปิดฝาหลังมาเนี่ยก็พอที่จะเห็นอะไรบ้างอะนะ ก็ดูแล้วเป็นเป็นลักษณะจากการรื้อซ่อมอะนะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย เนี่ยสายแพรนะครับ สายแพรแบบเนี้ยเนี่ย ถอดเสียบจนช้ำเลยอะนะครับ เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองถอดเช็คดูนะครับ แล้วก็ดูจากลักษณะแล้ว สไลด์ master มีการถอดเปลี่ยนนะ อันนี้เปลี่ยนสไลด์ master ใหม่ ไม่แน่นะ อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ถ้าไม่ตรงสเปคนะครับ ก็คือต้องเร่งเสียงมากกว่าเดิมนะครับ ถึงจะดัง ถึงจะดังเท่าเดิมอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราเช็ค เดี๋ยวเราเช็คสเปคสไลด์ดูด้วยที่สไลด์ที่โดนเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็มีการ เห็นตะกั่วเงาๆเงี้ยคือการ test เช็คซ่อมนะครับ ก็ mix ตัวนี้โดนซ่อมมาแล้วนะ แล้วมัน ยังเอามาใช้งานแล้วก็ ยังไม่สมบูรณ์ดีนะครับ เจ้าของเครื่องก็เลยส่งมาที่เรานะครับเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้ก็ มีการ เช็คเชื่อมนะครับ อ่าโอเค โดยรวมแล้ว เครื่องเครื่องโอเคนะ บอร์ดอะไหล่ยังใหม่อยู่นะครับ มีการรื้อซ่อมที่เละไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คดู แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ครับ ครับภายในอ่าภายในนะครับพี่ ก็ mix พี่มันยังใหม่อยู่เลยนะอะไหล่ อะไหล่ทุกจุดเนี่ยยังสะอาดใหม่อยู่เลยนะครับ ก็มี เช็คก็ทุกอย่างจริงๆค่อนข้างปกติจะมีชุด ชุด output ที่ค่าของอะไหล่จะมีเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเช็คล้างเช็คล้างทั้งหมดให้ แล้วก็ เช็คเปลี่ยนอะไหล่เสื่อมดีกว่านะเป็น น่าจะเป็นอาการพวกอะไหล่เสื่อมมากกว่านะครับ เป็นพวกอะไหล่เสื่อมนะครับ ภาค Input ก็ดู C ก็ยังสมบูรณ์ดีตูดไม่บวมเลยนะครับ เนี่ยตูดไม่บวมเลยแสดงว่าไฟที่ใช้ก็โอเคนะไม่ ไม่น่าจะมีลักษณะไฟย้อน มันน่าจะเป็นปัญหาตอนที่ว่าเราทำสายวายแล้วไปเสียบแล้ว เป็นไปได้สองอย่างคือสายวายแล้วมันผิดขั้วหรือเปล่านะเอ่อแล้วก็อีกอย่างเวลาไปเสียบแล้วปลายทางมันมีไฟย้อนเข้ามาหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะนะครับ ก็ทำให้อะไหล่เสื่อม นะครับ อาจจะยังไม่ทันเสียนะครับ แล้วก็ confirm ว่าไอ้ volume volume โปรแกรมเอฟเฟกเป็น volume เดิมมันนะ นะครับ เป็น volume เดิมมันใช้งานได้ดีปกตินะครับ แล้วก็ มีมีสไลด์ main ตัวนี้ที่ที่ที่เปลี่ยนมาแล้ว ก็สเปคโอเคนะ สเปคตรงสเปคเดิมครับ หนึ่งศูนย์ เอ หนึ่งศูนย์สาม สเปคนี้แหละที่เขาใช้นะครับ ก็ สิบ เค นะครับ เอ สิบ เค สเปคนี้ เช็คสภาพเช็คคุณภาพสไลด์แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหามีผลกับอาการเสียที่เราเจอ นะครับ นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมเริ่มทำให้เลยครับ เช็คเช็ค เช็คล้างทั้งหมด แล้วก็ เช็คพวกเปลี่ยนอะไหล่เสื่อมนะครับ เดี๋ยวเผื่อเจออะไหล่เสียอะไรก็เดี๋ยวแจ้งนะครับผม ครับพี่มันมีเรื่อง ไฟเลี้ยงเครื่องนะที่ผิดปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้แก้ให้แก้ให้โอเคแล้วนะครับ สิบห้านะครับบวกสิบห้า ลบสิบห้าตอนแรกไฟลบเนี่ยมันไม่ถึงนะครับ มันประมาณสิบสามกว่าๆนะครับ ตอนแรกเรา ดูบอร์ดจ่ายไฟก็ดูว่ามันปกติดีนะนะครับ สภาพนะครับ แต่ว่าไฟ มีปัญหาที่ไฟไฟเลี้ยงด้วยนะตัวนี้นะครับ คือ ไฟเลี้ยงมันเอียงเนี่ยไฟเลี้ยง ไอ ซี เนี่ยไฟเลี้ยงพวกพวกพวก ไอ ซี พวกเนี้ยมันเอียงเนี่ยมันทำงานได้ไหมมันก็ทำงานได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยน เป็นบาง ช่วงบางเวลาที่เราใช้งานเช่นมีโหลดเยอะๆนะครับ มีการใช้งานเยอะๆนะครับ แล้วไฟมันเอียงเนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยเพี้ยนไปนะครับ ก็แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือชุด ไอ ซี output เนี่ย เปลี่ยนให้หมดนะครับ เปลี่ยนชุด ไอ ซี output ให้ใหม่หมดเลยนะครับผม อัปเดตให้นะครับ มัน ไอ ซี ไม่เสียนะ แต่คือด้วยอาการของ ไฟเลี้ยงเครื่องที่มัน มัน มันไม่ balance นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันไปทำให้อะไรอะไรมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็ ก็เลือกเปลี่ยน ไอ ซี ที่สำคัญไปให้นะครับ อ่าโอเคครับผม เดี๋ยวประกอบ test แล้วครับ ครับพี่ประกอบประกอบ test ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น test test แรกนะ ทุกอย่างนอกจากเอฟเฟกนะนะครับ นอกจากเอฟเฟกนะ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับตอนนี้
คน เยอะมาก
นะครับ
จาก
ทุกอย่างโอเคหมดแล้ว
การที่ทั้งผมทำช่องด้วย และจากสายงานผมในอดีตเนี่ย มาจากสาย
เปิด test นานๆเสียงเสียงไม่หายละ
ผมเห็น network ของลูกค้า
นะครับ
ลูกค้าของผม
แต่ว่า
ที่เป็นชนชั้นสูงเนี่ยเพื่อน
ต้อง test ระยะยาวอีกนะครับ ต้อง test ระยะยาวอีก อย่างน้อยก็ต้องมีสี่ห้าชั่วโมง ก็ต้องถามพี่ด้วยว่าเวลาพี่ใช้งานจริงๆ ใช้กี่ชั่วโมง ผมจะ test ให้เยอะกว่าที่พี่ใช้งานนะครับ แล้วก็ test อย่างน้อยต้องมีสองรอบขึ้นไปนะครับ test สมมติพี่ใช้งานประมาณห้าชั่วโมง ผมก็จะ test ประมาณห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเปิดยาวๆนะครับ แล้วก็ test สักสองสามรอบนะครับ
มีอย่างเดียวความอดทน การมีแผน
อ่านะครับ แล้วก็เอฟเฟกนะ ตอนเนี้ยพอปรับเราปรับเป็นเป็นเป็นสเตอริโอเนาะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เขามีแผนของเขามีสมองของเขา แต่นอกนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเลย
pan ซ้าย pan ขวานะครับ ทีเนี้ยตอนเนี้ยเอฟเฟกมันออกข้างเดียวนะครับ
เพื่อนหลายคนเนี่ย เจอคนรวยบางทีไปนั่งคุยเนี่ย งงไอ้พี่คนนี้รวยได้ไงวะ
เอาผมเปิดนี่นะ
อันนี้เรื่องจริง
ถ้าอย่างนี้จะดู
นะเขามีในสิ่งที่เราไม่เห็นก็คือวินัย
ยังไม่ค่อยรู้นะครับยังไม่ค่อยรู้นะ ผมกด send ออก
ในการสะสมทรัพย์
มันก็จะดังแต่เอฟเฟกต์ทีเนี้ย
เวลาตลาดมันดีเวลาตลาดมันเขียวให้ทีเวลามันข่าวดี
นะครับ นะเอฟเฟกต์ดังข้างเดียวเห็นไหมครับ เอฟเฟกต์มันดังข้างเดียวอยู่ตอนนี้ครับ
ก็มาดูคนใหม่ อย่าเอาเงินไป
อ่าโอเค อาการนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็คต่อพรุ่งนี้นะครับ ไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะก็เจออาการอย่างนี้ค่อนข้าง เกือบทุกตัวเหมือนกันเอฟเฟกต์มันดังไม่เท่ากันนะไอ้ Signature สิบหก เนี่ยนะครับ เอฟเฟกต์มันดังไม่เท่ากัน แล้วก็ดังออกข้างเดียวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งให้
นะ
คนใหม่
ก็เลยสงสัยเลยจะถามพี่ว่า ไอ้ที่เรา ที่เราไปทำไวๆให้มันเป็น mono เนี่ย เพราะ เพราะคนใช้งานนะรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันออกข้างเดียวเปล่า รู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันออกข้างเดียวหรือเปล่าก็เลยไปไปวายให้มันเป็น mono เพื่อที่จะให้ให้เอฟเฟกต์มันออกสองข้างนะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ
ที่
นี่ฮะตอนนี้เอฟเฟกต์ออกข้างเดียวเนาะ
ได้มา นะครับ
นะครับ ก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะเพราะเอฟเฟกต์ออกข้างเดียวหรือเปล่า
เป็นการตลาดที่
แล้วใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันเอียงเอฟเฟกต์มันออกข้างเดียว ก็เลยไปวายสาย output จากสเตอริโอให้เป็น mono นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ ถ้าเครื่องอื่นเกิดปัญหาแบบนี้นะ ไม่ไม่ต้องไปวายสายก็ก็ทำได้นะ
ไม่ใช่เรียนรู้ในการเทรด
นะครับ ก็
ไม่ใช่เรียนรู้ในการเทรดไม่ใช่เรียนรู้ว่าเล่นฟิวเจอร์ยังไงเว็บไหนมีโปรโมชั่นอะไร
ไปกด กด send นี่ให้เนี่ย ครับ กด
คุณไม่ใช่สิ่ง
กด send ตัวนี้ให้เป็น mono
คุณไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเด็ดขาด
เอฟเฟกต์ก็เป็น mono ละเอฟเฟกต์ก็ออกสองข้างแล้วใช่ไหม
นะจะล้อผมว่า
แต่มันจะ
เรื่องขนาดนั้นจะล้อผม
จะ pan ไม่ pan ไม่ pan ไม่รู้นะอ่า pan
เข้า
พอ pan ไปฝั่งมันจะหายไปเลยเปิดตรงกลาง
ตลาดถูกจะเข้าตอนนี้จะออกตอนนั้น
เนี่ย เอฟเฟกต์ก็จะออกสองข้างนะครับ
ทุกอย่างเป็นนิยาย นะทุกอย่างเป็นภาพลวงตา
เนี่ยนะแล้วเรากด mono เนี่ยนะ
สิ่งที่คุณเห็นบนโลกโซเชียลว่า
แต่ถ้า
คนนี้
แต่ถ้าเราไปใช้ send แอล อาร์
โชคดีไปได้เหรียญทองคำ
กดกดตัวนี้มันมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไงเพราะเพราะเพราะเรา send แอลอาร์
ถือทองมีการเดินทางเศรษฐี
เราไม่ได้ send group หนึ่งสองสามสี่นะ
ทุกอย่างเป็นภาพลวงตา และเป็นอะไรที่
เราก็ต้อง
glorify
ไม่ send แอล อาร์ send หนึ่งสอง สามสี่
คนใหม่
อะไรประมาณเนี้ย
เข้ามาในตลาดคริปโต
กดเป็น mono
คุณควรจะเข้ามา
เอฟเฟกก็จะออกสองสองข้าง
ถ้าเราไม่มีความรู้เลยจะบอกว่า
กรณีที่เอฟเฟกมันมันออกข้างเดียวแล้วอยากให้เอฟเฟกมันออก สองข้างนะ ก็ก็มากด จุด ก็ send ไปที่กรุ๊ปหนึ่งสองสามสี่ อาจจะเป็นกรุ๊ปสามสี่อย่างเดียวก็ได้นะครับ ไอ้พวกนี้ก็เป็นสเตอริโอไปนะครับ เนี่ยสามสี่ก็กดเป็น mono นะครับเอฟเฟกมันจะออกสองข้าง
ประเทศมาพม่า
นะถ้าถ้าไม่กด
อเมริการัสเซียจีน
ถ้าไม่กดเห็นไหมเอฟเฟกต์ออกข้างเดียวพอกดปุ๊บเอฟเฟกต์ออกสองข้างนะครับ
เข้ากระเป๋าตัวเลขเศรษฐกิจ ชี้ให้เห็นว่า
แต่อันนี้เป็นการ
สถานการณ์
แก้ไขสถานการณ์เนาะอันนี้เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราซ่อมซ่อมอาการเอฟเฟกต์ต่อ เอฟเฟกต์มันออกข้างเดียวอยู่ตอนนี้นะครับ
เพราะอะไร เพราะ
อ่าโอเคครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ซ่อมอาการเอฟเฟกต์แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้อีกทีครับ ครับอาการเอฟเฟกต์เสียนะ ซ่อมโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเอฟเฟกต์ออกสองข้างแล้วนะครับ
ว่าเทรนด์ใหญ่มันเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปเรามาดูเทรนด์เทรนด์กลางๆว่าเป็น
อันนี้ข้างหลังก่อน นะครับ SOUNDCRAFT Signature สิบหก นะ ตัวนี้เอฟเฟกต์ออกข้างเดียวนะ เช็คซ่อมอาการเอฟเฟกต์ออกข้างเดียว
ค่อยมาดู daily chart แล้วก็พิจารณาจากการ
นะครับ
long ก่อน
อันนี้ไอตัว
เขียว
Signature สิบหก เนี่ยมันมันล็อกมันล็อกโปรแกรมเอฟเฟกต์ไม่ได้นะ เวลาเปิดมาแล้วก็มันจะอยู่ที่โปรแกรมแรก ตลอดเลยนะครับ โปรแกรมแรกก็ถือว่าใช้งานได้นะ ปรับปรับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองปรับ
แล้วค่อยไป take profit ทีหลัง
เดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะครับ
นะครับคือเล่นมันต้องมีสี่ออเดอร์นะ
นี่นะ เอฟเฟกต์ก็โอเคนะ
long take profit
นะครับ
แล้วก็ cover short นะครับ
ก็ อ่าที่ซ่อมก็สรุปว่าเจอว่าสไลด์เสียนะ สไลด์เสียตัวหนึ่งนะครับ สเปคสไลด์เขาก็นี่เลย สิบ เค เอ นะครับ เอ สิบ เค นั่นแหละ หรือหรือว่า สิบ เค ดี นะ เค ดี เค เอ นี่แหละนะครับ ได้นะครับ แต่ถ้า เค บี ไม่ได้นะ ถ้า เค บี มันจะดังดังไปปรับครึ่งปรับปรับ ปรับไปครึ่งหนึ่งอะจะยังไม่รู้สึกดังเลยนะ ถ้าเป็นสเปค B นะ ไอ้พวก บี สิบ เค บี ยี่สิบ เค บี ห้าสิบ เค อะไรพวกนี้เนี่ยเวลาปรับไปครึ่งไม่ค่อยรู้สึกอะนู่นอะต้องปรับไปเยอะถึงจะดังนะครับ แต่พวก A เนี่ย แต่พวกสเปค A เนี่ย มันจะ linear หน่อย ปรับแล้วมันจะดังเลยนะครับ ตัวนี้สเปคทั้งตัวของเขาเนี่ยจะเป็น A A สิบ สิบ เค ดี นะครับ สิบ เค ดี ถ้าเราซื้อใช้ สิบ เค ดี ไม่มีก็ใช้ สิบ เค เอ ได้เลยแทนกันได้ใช้ได้เลย สเปคเดียวกันนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยว test ให้ดูเนาะเอฟเฟกนะอาการเอฟเฟกนะเรียบร้อยแล้วนะครับสไลด์เปลี่ยนสไลด์ให้ใหม่นะไม่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เปลี่ยนสไลด์ให้ใหม่นะครับ อ่าเอฟเฟก
จังหวันจับใจ
ยังไม่มีมิเตอร์ วี ยู ให้ดูนะ เดี๋ยว test อีกทีหนึ่ง
สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอ
เห็นไหมช่ำเลยเอฟเฟกนะครับ
นั้นแปลงร่าง ได้
โปรแกรมแรกก็ใช้ได้นะครับ
เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้า
อ่าทีนี้จะจะเช็คยังไงให้รู้
หล่นมาจากไหน แค่
เอาเอา send ออกหมดแล้ว ผมเอา send นี่ออกหมดเลย นะครับ ก็คือถ้าไม่ไม่เปิดเอฟเฟกก็จะไม่ดังเห็นไหมไม่เปิดเอฟเฟกก็จะไม่ดัง เอา send ออกหมดนะ ถ้าเปิดเอฟเฟกถึงจะดัง
ให้ใจ ฉันไทย
ทีนี้ Channel Effect Channel Effect
สดใส มา ไว้วัน
เราก็ pan
ทำบุญร่วมชา
อ่าผมเปิดดัง
จะขอตักบาตรร่วมขัน คงมี
อีกฝั่งหนึ่ง
จะลายมาจม
ครับ ใส่ volume อันนี้ test ให้ดูชัดๆเนาะว่าโอเคละผมก็ test ด้วยซ้อมเสร็จแล้วก็ test ด้วยนะ ถ่ายคลิปให้พี่ดูเลยฝั่งนี้ออกนะ นี่ตรงกลาง
หรือว่าเธอ
นี่นะครับฝั่งนี้ออกอ่าโอเคประมาณประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยว ประกอบเสร็จสมบูรณ์เดี๋ยว test ให้ดูอีกทีครับ ครับผมสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดนี้แก้อาการเอฟเฟกต์ออกข้างเดียวนะเดี๋ยว test อาการเอฟเฟกต์ออกข้างเดียวก่อน
หัวใจ เสียวสานหวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวา
ซ้าย pan ขวานะครับ ครับ อันนี้ผมจะกดอันนี้ออกนะกดกด send ออกนะครับ
น ซาบซึ้งสวงมา
กด send ออกนะครับสไลด์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ อ่าเอฟเฟกต์ออกสองข้างแล้วนะ อ่ามันเป็นเอ่อ delay reverb studio เอ่อ reverb sto ster ster นะครับ
เหมือนต้องมนตรา
มันจะสวิงหน่อยนะครับ
หรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้
อ่าเอฟเฟกต์ออกสองข้างแล้วนะครับโอเคแล้วนะครับ
มองหน้า นั้น ต่างเหมือนแสงดาว
ก็ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เวลาเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นเอ่อเอฟเฟกต์โปรแกรมแรกเลยนะบางที บางทีก็ลืมที่จะปรับนะอ่าโปรแกรมแรกนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ ที่จะปรับให้มันใช้งานได้เพราะๆดีๆก็ปรับรายละเอียดไว้เกือบๆสุดเลยประมาณนี้นะครับ ก็จะ ช่วยให้ ไม่ต้องไปคอยปรับทุกครั้งไปย้ายไปโปรแกรมอื่นนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เอ่อ pure ๆนะครับอย่างเดียวนะ จะใส่เนื้อไป
ได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน หยุดหายใจ
นี่ทำคลิปเผื่อเพื่อนๆที่ใช้รุ่นนี้นะครับ
ผู้นั้น ตาเหมือนแสงดาว
อ่าเอฟเฟกต์ถือว่าโอเคนะครับก็ใช้งานได้โอเคทั้งหมดแล้วครับเรียบร้อยแล้วก็ชุด main out ถ้าจะให้ดีก็เปิดไว้ประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์ถ้ามัน send ถ้าเรา send แล้วเหลือก็ ลดลงมาก็ได้นะครับลดลงมาก็ได้ สำหรับตัวนี้โอเคไม่มี noise ไม่มีอะไรยังยังยังโอเคยังดีมากนะครับ ทุกอย่างโอเคเลยแล้วก็ สภาพตอนนี้เหมือนใหม่นะครับใช้งานได้ดี ก็อย่างที่พี่บอกว่าพี่ใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ไมค์แล้วต้องเร่งเยอะ ต้องเร่งเยอะเลยกว่าปกตินะตอนนี้ที่เราเช็คก็ mix พี่ปกติแล้วโอเคแล้วนะครับ
มอง
ถ้ายังเจอปัญหาเดิมลอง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 เช็คระบบ
ตา
ลองเช็คระบบดูนะครับ
คุณดี
เนี่ยครับยัง
อย่างไรทำไม
มันอยู่ที่ input ที่เข้ามาด้วยนะ
ฉันจึงหลงผิน
นี่ volume ยัง
เจ็บใจ
gain ยังไม่ได้เปิดเลยนะ
ฉันนี้เสียจริงรักโง่งมงาย
นะ
ทั้งที่รู้คนไม่เอ็นดูดวงใจ
นะ
ยอดชายคนรู้
ถ้าเป็นไมค์ก็ลองเช็คตัวไมค์ดูนะครับ
หรือไม่ มีใครรักอย่างสอง
ถ้าใช้เป็นไมค์สายไมค์ลอยอะไรเงี้ยลองเช็คเลเวลถ้าไมค์สายก็ลองเช็คสภาพไมค์ดู
มีนี่
ถ้าเป็นไมค์ลอยก็เช็คเลเวลที่ตัว receiver ที่ตัวไมค์ตัวจะมีปรับเลเวลอยู่นะ
เห็นอยู่
นะครับ
ไม่ เว้น
แผ่นซ้ายแผ่นขวา
เพราะใจ
ช่องที่หนึ่งจะมีอาการชัดๆแล้วเขาเลย
เห็น ว่าใจไม่เคยโอนเอ็นแต่คุณไม่เห็นวี่
ตอนนี้โอเคแล้วนะครับ
แววตัดไม่ขาดพระโส ดผูกพันยามคุณยิ้มย่องกับฉัน
ครับ
เท่านั้นก็ สุขใจแล้ว
ใช้งานได้โอเคครับ
เก็บ ไปฝันซะจนเพลิด
อ่าโอเค สรุปเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเปิดเทปไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนก่อนจะแพ็คส่งก็จะ test ทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าโอเคครับพี่เรียบร้อยครับ ครับพี่ test ให้ก่อนแพ็คส่งวันนี้นะครับ
นะครับบอกว่า
ใช้งานได้โอเคครับพี่ปกตินะครับ
อาจารย์นะครับอาจจะสั่งซื้อหนังสืออ่าช่วยย้ำอีกทีได้ไหมได้ครับอ่าก็แปะลิงก์นะครับในการสั่งซื้อหนังสือไว้ให้ในแคปชั่นของทาง Facebook แล้วก็
เอฟเฟกต์ นะครับ นะครับ
YouTube Twitter แล้วก็ Open Line Chat นะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์สั่งซื้อหนังสือได้เลยนะครับโดยมีโค้ดลับอยู่สองโค้ดด้วยกันนะครับโค้ดแรกคือ Crisis Life อันนี้ขึ้นอยู่บนหน้าจอตรงนี้พิมพ์ไปเนี่ยเต็มๆเลยนะครับจะตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับ Crisis Life ฟรีค่าจัดส่งครับ
มี เอฟเฟกต์ลงนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับปกตินะครับเป็นสัญญาณ เน็ต กระตุกนิดนึงนะครับ
อ่าอันนี้สำหรับหนังสือ Crisis Teller นะซึ่งก็จะเป็นหนังสือทั้งประวัติของอาจารย์ทวีสุขนะครับแล้วก็วิธีคิดนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิต
นะครับอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็เอฟเฟกต์ ปกติถ้าเอฟเฟกต์มีปัญหาหมุนตัวนี้ปุ๊บ เสียงจะดังออก พี เอ เลยปุ๊ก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 เลยนะ ปุ๊ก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 เลย แล้วก็ volume effect ใช้งานได้นะ ล็อกครับ เห็นไหมล็อกแล้ว เด้งกลับที่เดิมถ้าไม่ล็อกนะ โอเค volume เดิมมันใช้งานได้ครับก็ตัวนี้เปลี่ยน เปลี่ยนสไลด์เอฟเฟกไปหนึ่งตัวนะที่ที่ที่เราทำนะเปลี่ยนสไลด์เอฟเฟกไปหนึ่งตัว แล้วก็ เปลี่ยนชุด ไอ ซี output ไปยกชุดเลยนะครับแล้วก็ อะไรเสื่อมช่วง output ช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็เช็คล้างทั้งหมดนะครับ channel หนึ่งก็จะหนักหน่อย
หน้าหน้าที่หนึ่งเลยเนี่ยกัมพูชาจะขอร้องกับสหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ก็ปกติดีโอเค นะครับ ใช้งาน
นะครับจะขอร้องกับสหรัฐอเมริกาในเรื่องการ
ครับ อ่าโอเคยืนยันว่าการใช้งานปกตินะพี่ก็ เรื่องของใช้ใช้สัญญาณพวกไมค์สายไมค์ลอยก็ลองลองเช็คตัวไมค์ดูไมค์สายก็ลองเช็คไว้ดูเปลี่ยนไมค์ตัวอื่นดูนะครับ ไมค์ลอยก็ลองเช็คเอ่อเลเวลที่ตัว receiver กับที่ตัวไมค์นะครับ โอเคครับพี่เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวลองไป test ใช้ดูมีอะไรก็ติดต่อปรึกษากันครับ